แดกมั่วซั่วพวกยาฆ่าแมลงหรือเปล่า
ไม่มีหรอกไอ้นะปลอดสารพิษ
เราจะมาถ่ายรูปเล่นกันนะนี่โอ้ยอันนี้แต่งตัวสวยเลยนะครับ แต่งตัวสวยเลยนะครับ เพื่อที่จะมา ถ่ายรูปโดยเฉพาะพร้อมยังพร้อมจะไปหามุมสวยยัง
พอแล้วค่ะ
ที่นี่นะครับก็สวยทุกมุมนะครับผมและเขากำลังก่อสร้างนะ แล้วก็ต่อเติมนะครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่นะสำหรับคนที่มาทานอาหารนะครับ และต้องการที่จะถ่ายรูปไปด้วยนะ ไปถ่ายรูปกันดีกว่า ดีกันคาเฟ่นะครับผมก็อยู่แถวแถววัดท่าไม้นะครับผมถ้าใครมาไม่ถูกนะครับ ก็เปิด GPS นำร่องมาเลยนะครับผมวัดท่าไม้นะที่นี่นะครับก็จะเป็นคาเฟ่แนวธรรมชาตินะครับผมแล้วก็จะมีสถานที่ให้เราถ่ายรูป เยอะแยะเลยนะครับ มีมุมสวยๆให้เราเลือกแชะภาพกันเยอะแยะเลยนะครับผม
เหมือนที่นู่นเลยอ่ะรังนกบาหลีอ่ะ ที่บาหลีอ่ะ
เคยไปเหรอ
เคยเห็นในรูปเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตไงโธ่เอ้ย
นี่เป็นใบเช็คบิลนะคะ เวลาลูกค้าขึ้นเช็คบิลลูกค้าหยิบใบนี้ห้องแอร์ด้านบนนะคะ
คือของหวานของเราที่เราสั่งมาเขาเรียกว่าวุ้น 3D นะคะ มันจะเป็นวุ้นดอกไม้ข้างใน เดี๋ยวมาชิมกันรสชาติเป็นไงบ้าง สวยจัด รสชาติมันเหมือนพวก เยลลี่เหมือนพวกเจลาตินเนี่ยมันจะนุ่มๆแต่มันไม่ด้านนะ
เหมือนปีโป้ป่ะ
ปีมันนุ่มกว่าปีโป้พี่กรณ์ ข้างในมันเป็นอะไรอ่ะตรงดอกไม้อ่ะ เมื่อกี้แอบขโมยถั่วฝักยาว หูของสดจากต้นมันหวานจริงว่ะพี่กรณ์
แดกมั่วซั่วพวกยาฆ่าแมลงหรือเปล่า
ไม่มีหรอกไอ้นะปลอดสารพิษนี่
ต้นอะไร
อันนี้เหรอ เหมือนฟักทองเลย เหมือนยอดฟักทอง โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงที่เป็นจุดจุดหนึ่งเอาไว้ถ่ายรูปนะคะ สะพานก็สวยมากเลย และด้านนี้นะของเรานะก็จะมี สวนผลไม้ นั่นก็คือรู้สึกว่าเขาน่าจะปลูกต้นฝรั่ง อะไรไม่รู้ดูไม่ออกแต่รู้ว่าเป็นต้นฝรั่งค่ะ มาเจอขี้สัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นขี้ของห่านนะคะ ไปคิดว่ามันน่าจะกินได้ เดี๋ยวเราจะลองเอานิ้วเข้าปาก จิ้มแล้วเข้าปากดูนะคะ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลย มึงจับเลยนี่
เฮ้ยไม่เอาอะกูไม่ใช่กล้าพอ